สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมเป็นสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมนะครับทาง BENZ NK ของเราจัดหารถสวยๆดีๆมาให้กับท่านผู้ชมเนี่ยหลากหลายคันหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์เลยทีเดียวเริ่มตั้งแต่ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับไปจนถึงราคาเกือบ สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด มีรถสวยๆเข้ามาท่านผู้ชมเลือกทั้งหมด สิบ คันครับสวยๆทุกคันแน่นอนครับยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเริ่มต้นที่สุดหล่อคันแรกคันนี้เลยครับ เริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับกับตัวแรงตัวสปอร์ตประจำค่ายใบพัดสีฟ้าขาวนะครับคันนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์และชุดแต่งแบบจัดเต็มเลยทีเดียวสีก็โดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่ง BMW M โฟร์ Competition Coupe สามจุดศูนย์ นะครับคันนี้มาพร้อมสีเหลือง Sao Paulo Yellow นะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังแบบพิเศษนะครับตัดเย็บก็แบบพิเศษนะครับจะเป็นสีฟ้าสลับกับสีดำนะครับและนี่คือรถนะครับตัวแรงตัวคูเป้ประจำค่ายนะครับที่เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับใช้ชื่อรุ่นว่า เอ็ม โฟร์ Competition นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์แบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินเทอร์โบคู่ หก สูบแถวเรียง สามพัน ซีซีให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย กับ สิบ แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะครับ M Steptronic แปด จังหวะนะครับมาพร้อมช่วงล่างแบบ Adaptive M Suspension นะครับอัตราการเร่งแน่นอนครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ สามจุดเก้า วินาทีเท่านั้นนะครับคันนี้ทั้งแรงนะครับทั้งกระชากจัดเต็มเลยทีเดียวในส่วนของตัวชุดแต่งคันนี้นะครับสีสันก็โดดเด่นสวยงามเลยนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับเหลื่อมๆกับสีเขียวนะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชม wrap สติกเกอร์กันรอยสีใสเนี่ยมารอบคันเลยทีเดียวโดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับตัวกระจังหน้าที่เป็นลายไตคู่นะครับสวยงามเลยทีเดียวและขอบด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำโครเมียมนะครับตัวชุดแต่งแน่นอนครับคันนี้เป็น M Aerodynamic รอบคันแบบพิเศษนะครับได้ไฟหน้าแบบ BMW Laser Light นะครับคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับล้อลายพิเศษนะครับ M Force Double Spoke นะครับ Jet Black นะครับและล้อคู่หน้ากับล้อคู่ด้านหลังเนี่ยขนาดจะไม่เท่ากันนะครับโดยคู่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับและคู่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับและยังมาพร้อมกับเบรกขนาดใหญ่นะครับสีดำนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับมองจากทางด้านข้างเนี่ยก็คือรถคูเป้ทรงใหญ่นะครับสองประตูสี่ที่นั่งนะครับเป็นตัวท้ายตัดสุดสวยเลยทีเดียวนี่ก็คือรถรุ่นพิเศษนะครับจากค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ไฟท้ายนะครับเป็นตัว แอล อี ดี สุดสวยเลยทีเดียวมาพร้อมกับ Ducktail Spoiler สีดำนะครับและด้านล่างนะครับมาพร้อม Diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละสองรวมเป็นสี่ท่อนะครับคันนี้เสียงท่อเนี่ยกระหึ่มเลยทีเดียวภายในนะครับท่านผู้ชมเปิดมาสวยงามมากๆแล้วก็โดดเด่นด้วยตัวเบาะคู่หน้านะครับจะเป็นลาย M Carbon Bucket Seat นะครับจะมีขนาดบางน้ำหนักเบาเลยทีเดียวและการตัดเย็บแบบพิเศษนะครับใช้สีฟ้ากับสีดำนะครับลงลายนะครับรวมถึงตัวเบาะแล้วก็ภายในรถด้วยและคันนี้นะครับสวยงามมากๆมาพร้อมกับพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านพร้อมปุ่ม multifunction และ paddle shift เกียร์นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมาพร้อมระบบ touch screen นะครับคอนโซลเกียร์เนี่ยจะอยู่คอนโซลกลางนะครับพร้อมโหมดการขับขี่ครบครันเลยทีเดียวคันนี้มาทั้งตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับได้เครื่องเสียง high-end อย่างตัว Harman Kardon นะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวการเชื่อมต่อนะครับกับมือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยครบครันนะครับมี wireless charger คอนโซลกลางเองนะครับก็ตกแต่งด้วยสีคาร์บอน Kevlar นะครับมีสัญลักษณ์ เอ็ม โฟร์ อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับสวยงามมากๆและต้องบอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่ารถคันนี้นะครับมีเพียงไม่กี่คันในไทยเท่านั้นนะครับคันนี้สภาพสวยงามแถมวิ่งน้อยด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามือหนึ่งป้ายแดงรุ่นนี้นะครับราคาหลักสิบล้านเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันนี้มาในราคาสุดพิเศษนะครับแถมวิ่งน้อยด้วยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ แปดพัน กับ สองร้อย กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ยังหล่ออยู่กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ คันนี้หล่อจริงหล่อจังในสไตล์ Sport Roadster นะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ sDrive สามจุดศูนย์ ไอ M Sport นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Alpine White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Magma Red Decor Stitching นะครับ คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นตัว Sport Roadster นะครับ สอง ประตู สอง ที่นั่งเปิดประทุนหลังคาผ้าสีดำ Soft Top นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชนกับ Mercedes-Benz รุ่น เอส แอล เค เอส แอล ซี มาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ละค่ายนะครับก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ คันนี้โดดเด่นด้วยความสปอร์ตของตัวรถเลยทีเดียว และคันนี้ยังเป็นตัว top option ด้วยนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ สองพัน ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับ ความเร็วสูงสุดของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ เพียงแค่ ห้าจุดสี่ วินาทีเท่านั้นเองนะครับ และยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ S-Drive จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยนะครับ มาพร้อมชุดแต่ง M Sport รอบคันนะครับ และโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตคู่นะครับ ลายตาข่ายสวยงามมากๆเลยนะครับ และคันนี้นะครับ ช่องระบายอากาศหลังซุ้มล้อหน้าเนี่ยมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ และไฟหน้าคันนี้ดีไซน์สุดสวยเลยนะครับ มาพร้อมระบบ Adaptive แอล อี ดี Headlight นะครับ ในส่วนของตัวรถเองนะครับ แน่นอนครับ สไตล์ Sport Roadster นะครับ ช่วงด้านหน้าของตัวรถเนี่ยก็จะยาวหน่อยนะครับ ส่วนช่วงรถด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวสั้นนะครับ ตัวรถเนี่ยขนาดกระทัดรัดเลยทีเดียวได้เครื่องยนต์นะครับ การขับขี่แบบนี้ไปนะครับ ขับสนุกสนานมากๆ และคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็ก M Sport นะครับ ขนาด สิบ เก้า นิ้วลาย Double Spoke นะครับ จะเป็นสี Bi-Color นะครับ Two Tone นะครับ และยังมาพร้อมกับเบรก M Sport Brake ด้วยนะครับ สีน้ำเงินสวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถด้านหลังเองนะครับ ก็ดีไซน์ออกมาสวยงามเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้ายนะครับ และคันนี้ติด Ducktail Spoiler นะครับ เป็นตัวคาร์บอน Kevlar ด้วยสัญลักษณ์ชื่อรุ่น แซด โฟร์ สัญลักษณ์ BMW นะครับ และมาพร้อมกับ diffuser ปลายท่อคู่ด้วย เปิดหลังคาตัว soft top ออกมานะครับ สวยงามมาก ๆ เลย ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยสีแดงนะครับ สุดจี๊ดเลยทีเดียว ตัวเบาะเองก็จะเป็นทรง bucket seat ขนาดบางเลยนะครับท่านผู้ชม และในตัวรถเองเนี่ยก็ออปชั่นครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยรุ่นตัวท็อปนะครับ จะเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มหนัง สาม ก้านนะครับ พร้อมปุ่ม multifunction และ paddle shift เกียร์นะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าตัว memory นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเป็นหน้าจอรุ่นใหม่นะครับ เป็นตัว touchscreen การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนครบครันเลยทีเดียว ตัวแอร์นะครับจะปรับอยู่คอนโซลด้านล่างนะครับ ในส่วนของตัวเกียร์เองจะอยู่คอนโซลตรงกลาง มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียว ได้เครื่องเสียง high-end อย่างตัว Harman Kardon นะครับ มีไฟสี Ambient Light ปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยนะครับ มีตัว Heads Up Display นะครับ และคันนี้มาพร้อมกับตัวการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ครบครันเลยทีเดียว สภาพคันนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อม warranty ถึงเดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบหก หรือ สองแสน กิโลนะครับ ในส่วนของตัว บี เอส ไอ นะครับถึงเดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบหก หรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านสองแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ American Muscle นะครับม้าป่ารุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ความแรงเนี่ยไม่เบาเลยนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมสีสุดจี๊ดพร้อมชุดแต่งเต็มลำเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Ford Mustang สองจุดสาม EcoBoost นะครับคันนี้มาพร้อมสีแดงสุดจี๊ดเลยนะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่เป็นตัวคูเป้อีกหนึ่งรุ่นที่นิยมในบ้านเราเลยทีเดียวสำหรับ Ford Mustang นะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ สองจุดสาม EcoBoost นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะครับเทอร์โบ สองพันสามร้อย ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย แรงม้านะครับถ้าเทียบกันในรถประเภทนี้ ราคาประมาณนี้นะครับตัวนี้แรงม้าเนี่ยแรงเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนครับสไตล์ของตัวรถเนี่ยมีความโดดเด่นชัดเจนนะครับรุ่นนี้เป็นตัวคลาสสิกมาตั้งนานแล้วนะครับท่านผู้ชมมาทำเป็นตัวเครื่องเล็ก สองจุดสาม เนี่ยก็ได้รับความนิยมในเมืองไทยเลยทีเดียวในส่วนของตัวชุดแต่งเองนะครับจะออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะครับจะมีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับเริ่มตั้งแต่กระจังหน้าเลยนะครับจะเป็นลายตะแกรงสีดำนะครับพร้อมสัญลักษณ์ม้าป่าอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ลิ้นด้านล่างเนี่ยนะครับจะเป็นคาร์บอน Kevlar สีดำตัดกับสีรถสวยงามเลยทีเดียว มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี Headlamp นะครับสีสันสวยงามเลยนะครับและแน่นอนครับคันนี้ตกแต่งลายล้อแม็กเนี่ยมาเพิ่มเติมนะครับเพิ่มตัวเบรก Brembo เข้าไปนะครับและคันนี้ถูกเซ็ตช่วงล่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวรถเองนะครับจะเป็นรถสไตล์คูเป้สองประตูสี่ที่นั่งนะครับและด้านหลังเนี่ยก็สวยไม่แพ้กันนะครับไฟท้ายคันนี้บอกได้เลยนะครับว่าโดดเด่นมากๆเลยพร้อมสัญลักษณ์ม้าป่าตรงกลางนะครับ diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละสองสวยงามมากๆเลยนะครับและคันนี้ก็ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของตัวท่อ กับระบบท่อมาใหม่นะครับ เสียงเนี่ยกระหึ่มเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ สไตล์ของตัวรถแน่นอนครับ American Muscle แบบนี้นะครับ ชัดเจนมากๆ จะมีความคลาสสิกนะครับ ผสมผสานกับความเรโทรเลย ในส่วนของตัวเบาะเองนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำ มีการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ ได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้าน พร้อมปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift Gear นะครับ จะมีสัญลักษณ์ม้าป่าอยู่ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอเนี่ยตามโหมดการขับขี่ของตัวรถได้เลยนะครับ ช่องแอร์ก็สวยงามเลยทีเดียว ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับ มาพร้อมระบบทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันนะครับ และที่โดดเด่นมากๆก็คือตัว flick switch ที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะมีตัวปุ่ม push start นะครับ มีปรับโหมดการขับขี่นะครับ ปรับโหมดพวงมาลัย และตัวเกียร์เองนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ลายเรโทรขนาดใหญ่อยู่คอนโซลกลางนะครับ พร้อมกับตัวเบรกมือที่เป็นแบบรุ่นเก่ารุ่นเก่าเลยทีเดียว และคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าการดีไซน์เนี่ยมีความคลาสสิกมากๆเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มเลยนะครับสำหรับเจ้าม้าป่าคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสามแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สัปดาห์นี้นะครับมีรถสีจี๊ดๆเข้ามาหลายคันเลยทีเดียวรวมถึงคันนี้ด้วยนะครับและคันนี้นะครับยังเป็นตัวเปิดประทุนสภาพสวยงามกริบเลยทีเดียวน่าเก็บน่าสะสมด้วยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ Mini Cooper S Cabriolet หรือ Convertible นะครับคันนี้มาพร้อมสีฟ้านะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับและรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นตัวคลาสสิกอีกหนึ่งคันจากค่าย Mini Cooper เลยทีเดียวนะครับเป็นตัว Cabriolet นะครับเปิดประทุนนะครับหลังคา soft top นะครับตัวประทุนเองก็จะเป็นตัวหลังคาสีดำสวยงามเลยทีเดียวนะครับและสีสันของตัวรถเนี่ยสุดจี๊ดเลยทีเดียวภายนอกสีฟ้านะครับภายในสีน้ำตาลคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสี่สูบ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับตัวรถเองในสไตล์มินิเนี่ยนะครับก็เป็นที่คุ้นเคยกับผู้ใช้ในเมืองไทยอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมคันนี้เพิ่มความคลาสสิกมาก็คือตัวเปิดหลังคาเปิดประทุนนั่นเองนะครับไฟหน้าดีไซน์สุดสวยนะครับจากค่ายมินิอยู่แล้วนะครับกระจังหน้าก็สุดสวยเลยทีเดียวมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรูปตัวรถแน่นอนครับไซส์เล็กกระทัดรัดเนี่ยไม่ว่าจะปิดประทุนหรือเปิดประทุนสวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวไฟท้ายก็สุดสวยเลยเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลตัดเย็บแบบพิเศษด้วยนะครับคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction พร้อมสัญลักษณ์ Mini Cooper อยู่ตรงกลางพวงมาลัยเลยทีเดียวมาตรวัดจะไม่เหมือนกับตัวรุ่นเก่านะครับท่านผู้ชมรุ่นใหม่แบบนี้นะครับจะอยู่ตรงพวงมาลัยเลยทีเดียวมาพร้อมกับตัว Heads Up Display ด้วยได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Harman Kardon นะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางทรงกลมนะครับจะอยู่ตรงคอนโซลกลางเลยทีเดียวตัวเกียร์เองก็อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับคันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้ระบบ Navigation ครบเลยทีเดียวต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้สภาพรถเนี่ยสวยเลยลูกค้าเก่าเนี่ยดูแลดีมากและรักรถมากๆเลยนะครับและมาพร้อมกับสีสันสวยงามใครที่กำลังตามหารถคลาสสิกเก็บไว้ใช้นานๆต้องคันนี้เลยนะครับสำหรับมินิคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมานะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ สองหมื่นกับ สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รถเน้นใช้งานเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปนะครับ ใช้งบประมาณเพียงแค่ หนึ่ง ล้านนิด ๆ ก็ได้ครอบครอง เอส ยู วี สไตล์ยุโรปวิ่งน้อยคันนี้ไปเลยนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า BMW X วัน sDrive สองจุดศูนย์ ดี M Sport นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ และนี่คือ เอส ยู วี นะครับตัวเริ่มต้นจากค่าย BMW นะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี นะครับกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับและยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ S-Drive จาก BMW เลยทีเดียว คันนี้เป็นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง M Aerodynamic รอบคันเลยทีเดียวนะครับ ได้ไฟหน้า แอล อี ดี Headlamp นะครับ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับ กับไฟหน้าเนี่ยสวยงามมาก ๆ และที่โดดเด่นมาก ๆ ก็คือตัวกระจังหน้านะครับ สัญลักษณ์ BMW นั่นเอง มาพร้อมกับล้อแม็ก M Double Spoke นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ช่วงล่างของตัวรถเนี่ยยกสูงเล็กน้อยนะครับ ขนาดรถเนี่ยเล็กกระทัดรัดขับสบายนะครับ คล่องแคล่วเลยทีเดียว แต่ภายในเนี่ยกว้างนั่งสบายเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้พอสมควรเลยทีเดียว เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ memory นะครับ คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ พวงมาลัย M Steering Wheel สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มีปุ่ม Multi Function มาให้ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับ มาพร้อมระบบสัมผัสนะครับ มีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ มีตัว Navigation นะครับ และเกียร์จะอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ สามารถปรับโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ในส่วนของการขับขี่คันนี้นะครับใช้ง่ายนะครับ เน้นประหยัดพลังงานนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้มาพร้อม warranty และรถยังวิ่งน้อยอีกด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาพร้อม warranty จาก BMW นะครับ ถึงเดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หรือ สองแสน กิโล ในส่วนของตัว บี เอส ไอ นะครับ มาถึงเดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ คันนี้นะครับท่านผู้ชมวิ่งน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ สองหมื่น กับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นกับราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รุ่นเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชมได้เครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับ สุดคุ้มกันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก BMW X วัน sDrive หนึ่งจุดแปด ดี X-Line นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาวเอาภายไว้นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ และนี่คือ X วัน อีก หนึ่ง คันนะครับท่านผู้ชมคันนี้ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซลสภาพรถเนี่ยก็สวยเช่นกันนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ S-Drive นะครับ และคันนี้เป็นตัว X-Line นะครับ ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันเลยทีเดียวได้ไฟหน้า BMW แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้าสุดสวย BMW นะครับ ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันเลยนะครับ จะมีไฟ Daytime ส่องสว่างด้านล่าง หนึ่ง ดวงนะครับ ส่วนตัวไฟหลักเนี่ยมาพร้อมระบบ BMW แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ช่วงตัวรถเนี่ยไซส์กระทัดรัดเลยทีเดียว นั่งสบายนะครับ เป็นรถส่วนตัวก็ได้นะครับ เป็นรถครอบครัวก็ดี ด้านหลังก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ มีไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ diffuser ปลายท่อนะครับ สวยงามเลยทีเดียว เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Seat นะครับ มาพร้อมพวงมาลัย Multi Function นะครับ สามก้านทรงสปอร์ตนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะอยู่คอนโซลกลางนะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Push Start ด้วยนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเป็นระบบ iDrive นะครับ มีระบบ Navigation นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าท่านผู้ชมครับว่าคันนี้ราคาคุ้มสุดคุ้มเลยทีเดียวสำหรับ เอ็กซ์ วัน คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมา เก้าหมื่นสามพัน กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าจะไม่มี Mercedes-Benz กันแล้วนะครับ มีครับท่านผู้ชมจัดให้เป็นรถ เอส ยู วี รุ่นใหญ่ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Plug-in Hybrid นะครับ คันนี้ราคาดีๆ มาแล้วครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด นะครับ Mercedes-Benz จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี Exclusive นะครับ มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ และนี่คือรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับ ใช้รหัส จี แอล อี ชื่อรุ่นก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ สามห้าศูนย์ ดี อี นะครับ นั่นก็คือตัวระบบเครื่องยนต์ที่เป็นตัวดีเซล Plug-in และก็ Hybrid นะครับ ถือว่าเป็นดีเซล Plug-in Hybrid รุ่นแรก ๆ ของ Mercedes-Benz เลยทีเดียว ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ สี่ สูบ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ เพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับทำให้แรงม้ารวมเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ ชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเลยทีเดียว ถือว่าเป็นอัปเกรดนะครับตัวระบบ Plug-in Hybrid ของ Mercedes-Benz มาให้วิ่งได้หลัก หนึ่งร้อย กิโล ถือว่าดีเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับ และคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นตัวชุดแต่ง Exclusive รอบคันเลยทีเดียวได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับช่วงล่างยกสูงเลยทีเดียว และตัวรถเองก็เป็นตัวไซส์ใหญ่กว้างนั่งสบายเลยทีเดียว ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access ด้วย เข้ามาภายในนะครับท่านผู้ชมตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับพร้อมการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ Apple CarPlay Android Auto ครบครันเลยทีเดียว มีไฟ Ambient Light นะครับปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ Parking Pilot Assist นะครับที่นั่งกว้างนั่งสบายนะครับต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือ เอส ยู วี รุ่นใหญ่นะครับที่ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่น และตอนนี้นะครับราคาดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับ จี แอล อี คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับท่านผู้ชมวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงวันที่ สามสิบ เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เน้นประหยัดพลังงานกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ คันนี้เป็น E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม รุ่นตัวท็อปออปชั่นเต็มในงบประมาณเพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆ เท่านั้นนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Saddle Brown นะครับ และนี่คือ E-Class นะครับ รถเก๋ง สี่ ประตู สี่ ที่นั่งทรงใหญ่กว้างนั่งสบายเลยทีเดียว มาพร้อมตัวระบบเบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเน้นการประหยัดพลังงานนะครับ เสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า multi-beam กระจังหน้าสุดสวย ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบ สิบเก้า นิ้วนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับ ไฟท้ายสุดสวย มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า และก็ระบบ Hand Free Access ด้วยนะครับ เข้าไปภายในเนี่ย ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลสุดคลาสสิก Saddle Brown นะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multifunction และ Paddle Shift Gear นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลมาพร้อมการปรับรูปแบบถึง สาม รูปแบบด้วยกัน ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบ Command ออนไลน์นะครับ การเชื่อมต่อครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth นะครับ ยู เอส บี Apple CarPlay Android Auto นะครับ คันนี้ไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง หกสิบสี่ สีนะครับ มาพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับ สามารถปรับแอร์แยกจากทางด้านหน้าได้ด้วยนะครับ คันนี้มี Luxury Climate Control มี Sun Protection Package ครบครันเลยทีเดียว ในส่วนของความปลอดภัยคันนี้นะครับไม่ต้องกังวลเลยทีเดียวมาพร้อมกับตัว Blind Spot นะครับ มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบขับตามคันหน้า ครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมา แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ จัดให้ในรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นวิ่งน้อยนะครับ แถมราคาก็ดีเช่นกันนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz E สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ E-Class อีกหนึ่งคันของสัปดาห์นี้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ระบบเบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ ประหยัดพลังงานเหมือนตัวท็อปคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชม เป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบนะครับ สี่สูบ สองพัน ซีซีนะครับ กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก แปดสิบแปด แรงม้านะครับ เสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ เคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ออปชั่นอาจจะน้อยกว่าคันเมื่อกี้สักหน่อยนะครับ แต่ความสวยงามเนี่ยยังคงเดิมเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันนะครับ ได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวรถเองก็เป็นรถซีดานเก๋ง สี่ ประตูขนาดใหญ่กว้างนั่งสบายนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวยเลยทีเดียวนะครับ ช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ออปชั่นสวยงามหรูหราไม่แพ้ตัวท็อปเลยทีเดียว มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับ ได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านพร้อมปุ่ม multifunction นะครับ คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมีทั้งตัว Navigation นะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีเรดิโอนะครับ คุยโทรศัพท์ภายในรถได้สบายๆเลยนะครับ การปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light คันนี้ปรับเปลี่ยนสีได้ถึง หกสิบสี่ สีนะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วย โหมดการขับขี่เนี่ยมาให้หลากหลายเลยทีเดียว และยังมีฟังก์ชันโหมดเลือกขุมพลังงานการใช้งานด้วยนะครับ มีมาให้ สี่ โหมดนะครับ มีตัวไฮบริดนะครับ ปรับออโต้นะครับ มีตัว E Mode E Save แล้วก็ตัวชาร์จนะครับ ครบครันจริงๆ ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลย เพราะว่ามาพร้อมกับ Sun Protection Package นะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาปิดท้ายสัปดาห์สุดพิเศษนะครับ เพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม E-Class นะครับ คันนี้เน้นประหยัดพลังงานนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ผสมผสานระบบไฟฟ้านะครับ ปีใหม่วิ่งน้อยเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ E Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล และนี่คือ E-Class นะครับ รถซีดาน สี่ ประตูนะครับ สุด Luxury อีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับ คันนี้เน้นประหยัดพลังงานนะครับ เพราะว่ามาพร้อมระบบเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ และแน่นอนครับรุ่นตัวปีใหม่แบบนี้นะครับ มาพร้อมระบบ อี คิว Power ด้วยนะครับ อัปเกรดจากตัวเก่ามานะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันนะครับ ได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เป็นรองเพียงแค่ S-Class เท่านั้น กว้างนั่งสบายแน่นอน ไฟท้ายสุดสวยนะครับ ช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลัง มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้หลากหลายเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ และแน่นอนรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ มาพร้อมพวงมาลัย สาม ก้าน Multi Function หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ ก็เป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นตัวดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการปรับโหมดของตัวรถคันนี้นะครับ มีโหมดการขับขี่เนี่ยมาให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับ และในส่วนของการเลือกขุมกำลังเนี่ยก็มีมาให้ สี่ โหมดนะครับ จะมีโหมด Hybrid นะครับ E Mode E Safe แล้วก็โหมดชาร์จนะครับ และรุ่นนี้มาพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ และรุ่นนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยทีเดียว ช่วงล่างเนี่ยเป็น coil spring เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแล Service Maintenance เนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ เอ็น เค ตั้งไว้นะครับเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้มีแต่รถสวยๆมาให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับ ชอบคันไหนแบบไหนนะครับ อย่าลืมต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ เอ็น เค ได้เลยนะครับ แต่ถ้าทั้งหมดนี้ยังไม่โดนใจนะครับ เดินทางมาที่โชว์รูม BENZ เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับ มีรถสวยๆหลากหลายคันให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียวมาที่ BENZ เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ เอ็น เค นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ เอ็น เค ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับ ว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า จะมีรถรุ่นไหน และเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ